มาโนอิยืนหนึ่งชานมไข่มุกเพื่อสุขภาพมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศ เทรนด์สุขภาพตอนนี้มาแรงมาก ผลสำรวจชี้ชัดว่าคนไทยกว่า ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นิยมการทานอาหารเพื่อสุขภาพควบคู่กับการออกกำลังกาย แต่ถ้าวิเคราะห์เฉพาะเรื่องของพฤติกรรมการกินของคนไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะพบว่าคนไทย หนึ่งใน สี่ กำลังควบคุมอาหาร และ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ความสำคัญกับส่วนผสมที่ดีต่อสุขภาพ ส่วนอีก สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ใส่ใจในเรื่องของฉลากโภชนาการบนสินค้าที่ต้องดีต่อสุขภาพเท่านั้นแน่นอนว่าหากพูดถึงธุรกิจชานมไข่มุกที่บางคนบอกว่าย้อนแย้งกับเรื่องสุขภาพ เพราะมีไขมันมีน้ำตาลทานแล้วเสี่ยงเป็นโรคอ้วนและอื่นๆ ดังนั้นในแง่มุมของคนที่อยากลงทุน จึงควรโฟกัสแบรนด์ที่เน้นวัตถุดิบเพื่อสุขภาพ ซึ่งมาโนอิเขายืนหนึ่งเรื่องนี้มาโดยตลอด มีสาขาทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า สาขา และมีแนวโน้มที่จะเติบโตขยายสาขาได้มากขึ้นเรื่อยๆ ชานมไข่มุกของมาโนอิดีต่อสุขภาพยังไง ถ้าใครบอกว่าชานมก็เหมือนกันกับชานมกินที่ไหนก็เหมือนเหมือนกัน แสดงว่าคุณยังไม่รู้จักมาโนอิดีพอ เพราะคอนเซปต์หลักของมาโนอิในการทำธุรกิจคือ เครื่องดื่มที่ไม่ทำร้ายสุขภาพ และพัฒนาสูตรเครื่องดื่มที่ใช้ความหวานจากธรรมชาติที่ช่วยเผาผลาญได้จริง มาใช้ทดแทนน้ำตาลไฮฟรุกโตสคอร์นไซรัป ซึ่งเป็นน้ำตาลสังเคราะห์ที่ก่อให้เกิดโรคได้หลายอย่าง เช่น โรคหัวใจ ความดัน เบาหวาน ไขมันพอกตับ รวมถึงการเลือกใช้วัตถุดิบไม่มีไขมันทรานส์ ไม่ใส่สารกันบูด ส่วนชาและไข่มุกก็ต้มสดใหม่วันต่อวันด้วย โดยมีเมนูรวมทั้งสิ้นมากกว่า หกสิบสาม เมนู ครบจบทุกความต้องการมาครบทั้งกลุ่มชานมไต้หวันและบาชูก้า กลุ่มนมสด กลุ่มชาใสผลไม้ กลุ่มโซดา กลุ่มมัทฉะแท้ กลุ่มชาไทยเป็นต้น และยังมีท็อปปิ้งให้เลือกอีกเยอะมาก ยังไม่นับรวมเมนูที่มาตามเทศกาลต่างๆ ซึ่งล้วนแต่เน้นสุขภาพเป็นหลัก นอกจากโดดเด่นในเรื่องของเมนูสุขภาพที่ชัดเจน การจัดตกแต่งร้านของมาโนอิก็สุดเจ๋งไม่แพ้ใคร ถ้าใครเคยไปใช้บริการจากคุ้นตากับซุ้มโค้งสีขาว clean style แบบมินิมอล ภายในร้านก็จัดสรรพื้นที่ได้อย่างลงตัว มีความน่ารักน่ารักและกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่น ที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกประทับใจได้เป็นอย่างดี รูปแบบนี้คือคอนเซปต์หลักที่มาโนอิพร้อมสร้างให้เป็นมาตรฐานเดียวกันในทุกสาขาทั่วประเทศ เครื่องหมายทางเลือกเพื่อสุขภาพตอกย้ำความเป็นแบรนด์เพื่อสุขภาพที่แท้จริง การเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพของมาโนอินี้ไม่ใช่จะมาแค่เราพูดกัน แต่การันตีด้วยเครื่องหมายทางเลือกเพื่อสุขภาพ ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการของภาครัฐที่มีหลายองค์กรให้การสนับสนุน ทั้งสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมเพื่อสุขภาพ สสส มูลนิธิส่งเสริมโภชนาการ มสพ สำนักงานคณะกรรมการอาหารแห่งชาติ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา อย.เป็นต้น มีเป้าหมายในการคัดเลือกผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่มที่ปราศจากน้ำตาล โซเดียมและไขมัน ซึ่งเมนูชามะลิพรีเมียมและชามัทฉะฮันนี่เลมอนสูตรไร้ได้รับการรับรองว่าเป็นเมนูเพื่อสุขภาพที่แท้จริง และยังมีอีกหลากหลายเมนูของมาโนอิที่เป็นเมนูทางเลือกเพื่อสุขภาพแท้จริง เพิ่มความมั่นใจให้ลูกค้าที่ดีต่อความรู้สึกและดีต่อสุขภาพด้วย มาโนอิแฟรนไชส์ซีอวอร์ด สอง ยี่สิบสาม รางวัลสาขาดีเด่นของมาโนอิ นอกจากตอบโจทย์เทรนด์คนรักสุขภาพได้อย่างดี การลงทุนกับมาโนอิยังสามารถเริ่มต้นได้ง่าย มีความยืดหยุ่นสูง สามารถออกแบบด้วยตนเอง และยังนำขนมหรืออาหารอื่นมาขายควบคู่กันกับเครื่องดื่มได้ ทั้งนี้มาโนอิยังมีระบบการบริหารจัดการที่ได้มาตรฐาน เช่น ระบบการสั่งซื้อสินค้า ระบบการเคลม กรณีสินค้าเสียหาย มีทีมบริการหลังการขายคอย support และให้คำปรึกษาด้านการบริหารร้าน ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์ยอดขาย การบริหารพนักงาน การลงระบบ Delivery การวางแผนภาษี ไปจนถึงใช้เครื่องมือสำหรับผลิตสื่อโฆษณา พร้อมการฝึกอบรมให้เป็นอย่างดี รวมถึงมีการพัฒนาเมนูใหม่ให้อย่างต่อเนื่องด้วย และเพื่อให้ทุกสาขาของมาโนอิที่มีอยู่ทั่วประเทศมีมาตรฐานคุณภาพเดียวกัน จึงได้มีการจัดทำโครงการมาโนอิแฟรนไชส์ซีอวอร์ด สองพันยี่สิบสาม เพื่อยกระดับและสร้างมาตรฐานแบรนด์ทั่วประเทศ โดยมีเงื่อนไขที่เข้าเกณฑ์ได้รับรางวัลคือ เกณฑ์กลุ่มที่ หนึ่ง ด้านมาตรฐานวัตถุดิบ มาตรฐานเครื่องดื่มถูกต้องตามสูตรของมาโนอิ เกณฑ์กลุ่มที่ สอง ด้านความสะอาดของวัสดุ อุปกรณ์ และบรรยากาศภายในร้าน เกณฑ์กลุ่มที่ สาม ด้านการดำเนินธุรกิจอย่างมีกำไรต่อเนื่อง เกณฑ์กลุ่มที่ สี่ ด้านทัศนคติและวิสัยทัศน์ของเจ้าของธุรกิจที่สอดคล้องกับค่านิยมหลักของมาโนอิ โดยสาขาที่ได้รับรางวัลมาโนอิแฟรนไชส์ซีอวอร์ด สองพันยี่สิบสาม ได้แก่ มาโนอิสาขาปราณบุรี มาโนอิสาขาวชิระพยาบาลสวนอ้อย มาโนอิสาขารามคำแหง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ มาโนอิสาขาคลองเปรม ถือว่าเป็นการยกระดับให้แบรนด์มาโนอิมีคุณภาพเดียวกันในทุกสาขาทั่วประเทศ และตอกย้ำให้ผู้ลงทุนได้มั่นใจว่าการลงทุนกับมาโนอิเป็นธุรกิจที่เหมือนครอบครัวเดียวกัน ทุกคนโตไปพร้อมกันได้ทุกพื้นที่ทั่วประเทศ มาโนอิจัดให้จับมือโตโยต้าเปิดร้านคาเฟ่ truck ได้เลย ในเรื่องของรูปแบบการลงทุนมาโนอิก็ไม่เคยหยุดนิ่ง ได้พัฒนาได้หลากหลาย เพื่อประโยชน์ของผู้สนใจลงทุนที่มีทั่วประเทศ ล่าสุดมาโนอิร่วมกับโตโยต้าเปิดโอกาสให้คนสนใจเลือกลงทุนคาเฟ่ truck ได้ง่ายๆ มีข้อดีคือ ผู้สนใจลงทุนสามารถซื้อรถจากโตโยต้ารุ่นไฮลักซ์แชมป์ซึ่งเป็นรุ่นที่ออกแบบมาเพื่อเป็นคาเฟ่ truck โดยเฉพาะ มีฟังก์ชันการใช้งานครบ แข็งแรงทนทาน สามารถเคลื่อนที่เข้าหาลูกค้าได้ทุกพื้นที่ไม่ต้องง้อทำเล ไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้าน และยังได้รถยนต์มาเป็นสินทรัพย์ของลูกค้า ที่สำคัญคือสามารถผ่อนชำระได้นานถึง เก้า ปี มาถึงตรงนี้หลายคนน่าจะสนใจและอยากรู้ว่าแพ็กเกจลงทุนของมาโนอิมีอะไรแบบไหนบ้าง ลงทุนแล้วจะได้อะไรไปดูพร้อมๆกันเลย ค่าแฟรนไชส์เริ่มต้น ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท งบลงทุน แปดหมื่น ถึง สามแสนห้าหมื่น บาท โดยมีหลายแพ็กเกจให้เลือกลงทุนได้แก่ มาโนอิสตาร์เตอร์ราคา ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เหมาะกับผู้เริ่มลงทุนได้ทุกพื้นที่ทุกรูปแบบร้าน และเลือกเคาน์เตอร์หรือซุ้มขนาดต่างๆที่บริษัทมีให้เลือกได้เลย ในส่วนของซุ้มและเคาน์เตอร์ที่บริษัทจำหน่ายมีดังนี้เคาน์เตอร์ kiosk มีให้เลือก สอง รูปแบบตามการใช้งาน และซุ้ม stand alone มีให้เลือกถึง สี่ ขนาดตามพื้นที่ ทั้งหมดนี้สามารถตกแต่งร้านสไตล์มาโนอิเพิ่มเติมได้ มาโนอิ Standard ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เหมาะสำหรับผู้ต้องการทำร้านได้เอง มีห้องว่าง ล็อกว่าง ซุ้ม พื้นที่ในอาคาร ห้างสรรพสินค้า ศูนย์การค้า มาโนอิสไตล์ L ราคา หนึ่งแส นห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เคาน์เตอร์ตัว L ตกแต่งสวยงาม พร้อมบาร์ชงเครื่องดื่มสามารถวางขายได้เลย ซึ่งทุกแพ็กเกจจะได้รับอุปกรณ์และวัตถุดิบพร้อมเปิดร้าน และเป็นแฟรนไชส์ที่ไม่หักเปอร์เซ็นต์จากยอดขายไม่มีค่าธรรมเนียมรายเดือนรายปี พร้อมสอนการขายทั้งหน้าร้านและ Delivery มีการฝึกอบรมให้ก่อนการเปิดร้าน และส่งเสริมด้านการตลาดให้เป็นอย่างดี อีกหนึ่งการพัฒนาของมาโนอิคือสินเชื่อธุรกิจแฟรนไชส์ธนาคารออมสินเป็นเจ้าของได้อย่างมั่นใจ วงเงินอนุมัติสูงสุด หนึ่งล้านบาท ผ่อนได้นานถึง เจ็ด ปี ดอกเบี้ยต่ำ ผ่อนเริ่มต้น สี่พัน บาทต่อเดือน มีให้เลือก สาม แพ็กเกจ เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารและบริษัทกำหนด สนใจรายละเอียดติดต่อได้ที่ Line Official at Manoit ได้เลย